สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันคลิปนี้มาดูน้องแมวกินหัวอาหารค่ะนี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยลูกนี่ค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะเร็วๆมากินด้วยกันเร็ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10ตัว11 12ยังกินไม่หมดทุกตัวค่ะ เข้าไปกินเลยลูกไป หนูเข้าไปกินเลยตัวเล็ก ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ นี่ค่ะ ตัวเล็กเริ่มเข้าไปกินแล้วค่ะ น่ารักมากเลยลูก เข้าไปกินเลยค่ะแมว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 มาลูกมา อ่ะแมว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 มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ตัวกระเปียกมากินแล้วแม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 ว ไปกินเลยลูกไปกินเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ให้เพื่อนกินด้วยให้เพื่อนกินด้วยลูกให้เพื่อนกินด้วย ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ มาเบิ้งน้องแมวกินหัวอาหารด้วยค่ะเด้อ หลังอยู่หลังบ้านโคมพันค่ะตอนนี้ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะนี่ค่ะ น้องแมวกำลังกินหัวอาหารค่ะ มากินเลยลูกไอตัวกระเปียกมากินเลยค่ะ ตัวกระเปียกมากินแล้ว น่ารักนะคะ ตัวเล็กๆเห็นไหมคะน่ะ มาแล้ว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  น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย ตัวเล็กจะมี3ตัวนะคะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากที่สุดเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็น เลี้ยงดูน้องแมวค่ะ ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ กำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ หิวมากเลยใช่ไหมลูกนี่ค่ะ ก็จะหิวมากเลยนะคะนี่ค่ะ ตอนหลังตอนประมาณตอนเที่ยงนะคะ เที่ยง บ่ายแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากที่คมพันไปรับไปส่งคุณพ่อที่โรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้ก็ มาให้อาหารน้องแมวค่ะนี่ค่ะกำลังกินอย่าง อร่อยอร่อยเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กินเยอะๆเลยนะลูกนะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ